ยาพักจันทร์ภักดีค่ะ
ครับขออาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะเจริญธรรมผู้รู้พี่น้องหมู่นิดดีค่ะ ชื่อ นางสาวจาริยาจันทร์ภักดีค่ะ เป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสังกัดสวนป่านาบุญ2อำเภอชะอวดจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีปีที่5ค่ะ วันนี้จะมาสู่การบ้านนะคะ เรื่องที่ว่าพ่อสัญญาว่าจะฝึกเดินนะคะ ทีนี้เมื่อวาน ให้กินข้าวเรียบร้อยแล้วพ่อก็ ทำท่าว่าจะลงจากเตียงแล้วก็เตรียมผูก ที่ด้านหลังนะคะผ้าขาวม้าคาดหลังไว้ แล้วก็น้ำมันเขียวเหยาะใส่หัวแกว่าทำแอร์ให้เย็นๆหน่อย สรุปว่าเอาน้ำยะนางหยอดที่หัว พ่อแล้วก็พ่อรู้สึกว่าพ่อสบายเกินค่ะ พอนั้นแล้วก็พ่อก็รู้สึกว่าหลับปุ๋ยไปเลยค่ะ ใจเราก็ <laughs> ตั้งใจเต็มที่ว่าพ่อจะฝึกเดินค่ะ แต่ มันไม่ได้ตามที่เราคาดไว้ ก็รู้สึกว่า ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะเพราะว่าเอาพ่อลงให้นอน อย่างที่เคยนอนไว้ พ่อสัญญากับแม่ว่าจะเดินให้ได้ค่ะ เราก็ลุ้นเต็มที่แล้ว ทีนี้ก็ลุ้นไม่ขึ้นค่ะ ทีนี้ก็ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจหมายแล้วเราไม่ก็ใช้บททบทวนธรรมอะค่ะข้อที่89อะค่ะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงค่ะ ไม่มีอะไรที่เรากำหนดได้นอกจากใจเราของเราเท่านั้นที่เรากำหนดได้นะคะ ทีนี้ก็ทำหน้าที่ต่อฟังการบ้านพี่น้องที่ส่งการบ้านต่อ ก็ทำกับข้าวไว้ในครัว ต้มผัก ใบชะครามนะคะ ต้มเพลินค่ะกลายเป็นชาโคเลยค่ะไม่ ก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุโมทนากับน้องเล็กก่อนนะคะ อย่างอื่นค่ะที่ได้บำเพ็ญตอนนี้ได้บำเพ็ญกับเทวดาในบ้านบำเพ็ญไปบำเพ็ญด้วยใจที่เบิกบาน ค่ะ เรามีโอกาสบำเพ็ญและบำเพ็ญให้ถึงที่สุดเลย แต่
แต่ผิดค่ะ
ค่ะ คือจะเอาดีจากพ่อพ่อสัญญาแล้วพ่อต้องทำ ยึดแล้วพ่อต้องทำแล้วพ่อต้องทำให้ได้ ถามว่าการที่พอเอาน้ำสมุนไพรหยดใส่ศีรษะท่านแล้วท่านหลับสบาย อันนี้ท่านได้ประโยชน์ไหม ได้ประโยชน์ใช่ไหมคะได้ประโยชน์เยอะกับการที่ท่านได้หลับสบายท่านได้เรียกพลังขึ้นมาเยอะร่างกายได้เสริมสร้างเซลล์ขึ้นมาได้ฟื้นฟูเซลล์ขึ้นมาเยอะ ท่านได้พลังทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าเกิดว่าถามว่าแล้วเราไปฝืนให้ท่านทำตามสัญญาว่าต้องฝึกเดินถึงเวลาแล้วต้องฝึกเดินแต่ท่านฝืนท่านทรมานจะไม่ได้อะไรเลยทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจจิตวิญญาณร่างกายท่านอาจจะบาดเจ็บเพราะว่าใจท่านไม่อยาก ใจท่านไม่อยากเดินใจท่านไม่อยากฝึกแล้วเราไปฝืน ให้ได้ดั่งใจเราอันนี้จะเป็นวิบากมากกว่า ก็ ตอนไหนตอนนั้น ใช่ไหมคะท่านจะเดินตอนไหนก็เลือกของท่านเราเตรียมพร้อมของเราไว้ท่านสะดวกเมื่อไหร่ก็ให้ท่านเดินเมื่อนั้นไม่ใช่ว่าเราไปกำหนดเวลาแล้วเวลานี้เวลานั้นเวลานั้นพ่อพูดแล้วไม่ได้สัญญานู่นนี่ไม่ทำตามสัญญาอันนั้นคือกิเลสของเรานั้นให้ได้ดั่งใจของเราอันนั้นไม่ดีไม่ได้อันนั้นน่ะอันนั้นไม่ใช่ มันผิด ให้ได้ดั่งใจเราเพราะสัญญาแล้วต้องทำตามสัญญา อันนี้คือเรายึดแล้วเราผิดเราต้องล้าง ใช่ไหมคะแล้วท่านบอกว่าท่านแบบนี้ท่านสบายท่านหลับ โอ้นั่นมันเป็นสุดยอดแล้วเนี่ยเป็นการสุดยอดของการรักษาแล้วท่านได้พักทั้งใจและกาย ร่างกายท่านก็ได้พักผ่อนเต็มที่ได้ข้อ9เลยนั่นน่ะท่านได้ข้อ9เลยข้อ8ข้อ9ท่านได้เลยอ่ะแต่เราสิเราคนดูแลยังไม่ได้ <laughs> ยังไปไม่ถึงเรายังยึดเรายังจะเอา อันนี้ต้องคิดใหม่นะคะลองดูนะคะน้องเล็กค่ะ ค่ะเชิญพี่ออนค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอเล็กค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ <laughs> ไม่ได้ดั่งใจนี่ดีจังเลยเนาะได้ดูแลของคุณพ่อแล้วก็ได้เห็นกิเลสของเรานะคะได้มาลดความที่ไม่ได้ดั่งใจนี่แหละอันนี้คือประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับนะคะจากการบำเพ็ญของเรานะคะ ค่ะ ที่ดูซิเนี่ยยังยึดอยู่จนกระทั่งปลูกอะไรนะต้มผักอะไรกลายเป็นชาโคไปเลยนะคะ
ใช่ อีกนั่นน่ะยังไม่สำนึกอีกนะต้มผักกลายเป็นชาโอ้ยยังไม่สำนึกอีกนะ
เป็นกำลังใจให้อาเล็กค่ะค่ะสาธุค่ะ
น้องเล็กจะมีอะไรต่อไหมคะ
ไอตอนที่ว่าผิดศีลนะคะเพราะว่าพ่อไปกินยาแผนไทยที่ไปที่กรุงเทพอะค่ะพี่สาวพาไปหาหมอและกินยาแผนไทยอยู่แต่ ให้แกกินบ้างไม่กินบ้างค่ะพอพี่สาวถามว่ากินแล้วยังยาก็บอกว่ากินแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ให้กินยาของเขานั่นแหละเราให้กินครึ่งเดียวค่ะ เราจะไม่ให้เต็มที่เพราะว่ายานั้นเป็นฤทธิ์ร้อนค่ะเลยก็ ผิดศีลโกหกนะคะ
ก็ไม่ได้ถึงกับไม่ได้ถึงกับโกหกก็ให้กินนี่ ใช่ไหมล่ะ
แบบเราเฉโกเราเอาให้ครึ่งเดียวอะค่ะ
ก็เราไม่ได้พูดนี่ว่าเราให้กินครึ่งเดียวก็เขาถามว่าได้กินไหม ใช่ไหมคะ พี่สาวถามว่าได้กินไหมและน้องเล็กบอกว่าได้กินก็ถูกแล้วนี่ไม่ได้เป็นการโกหกใช่ไหมคะน้องออนเหมือนอาจารย์บอกว่าอุ้ยความจริงอะไม่ต้องพูดหมดก็ได้ไม่ต้องพูดทั้งหมดก็ได้ เห็นไหมคะที่ท่านอาจารย์
ที่เราพูดในส่วนที่มันเป็นจริงเนาะเราพูดในส่วนที่มันเป็นจริงส่วนที่มันไม่จริงเราไม่ได้พูด
ใช่ ก็ที่ท่านอาจารย์บอกว่าตอนที่พระพุทธเจ้าท่านยืนอยู่แล้วท่านเห็นโจรวิ่งผ่านน่ะ พอคนมาถามว่า เห็นไหมอ่ะตอนที่มาถามอ่ะตอนนั้นท่านนั่งอ่ะท่านบอกตอนนั่งไม่เห็นน่ะ ก็ท่านตอบไม่ได้ท่านไม่ได้โกหกก็ท่านบอกว่าตอนที่ท่านนั่งอ่ะท่านไม่เห็น ก็จบแค่นั้นอันนี้ก็เหมือนกันเขาก็ถามว่าได้ให้กินไหม ก็ให้กินนี่ ก็ให้กินถ้าเขาถามว่าให้กินทั้งหมดไหม อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเขาก็ถามแค่นั้นเราก็ตอบแค่นั้นก็ไม่ได้ผิดศีลอะไร ค่ะ ไม่ค่อยไม่ได้ยินน้องเล็กเหมือนเปิดไมค์แล้วเหมือนไม่ได้ยินเนาะ
ค่ะอเล็กเข้าใจหรือยังคะได้
แล้วค่ะ
เข้าใจแล้วโอเค
ได้
นึกถึงพระพุทธเจ้าจับที่ว่าตอนยืนเห็นแต่ตอนนั่งไม่เห็นนี่แหละค่ะที่ได้ทำใจให้
ค่ะก็อนุโมทนานะคะค่ะมีอะไรส่งข่าวนะคะน้องเล็ก
ค่ะ
ค่ะยังปรึกษาได้ปรึกษามาหลังไมค์ได้
ค่ะ
เราจะไปต่อที่อาอัญชลีนะคะพี่โส
ค่ะ
อาอัญชลีค่ะ ทราบว่าอาอัญชลีสะดวกไหมคะ ถ้ายังไม่สะดวก เราจะไปที่อา วิไลวัน ก่อนดีไหมคะ เหมือนกับอาวิไลวัน